สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรครับ มาดูกันว่าหลังวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเข้าสู่ราศีเมษ จะมีอิทธิพลจะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาวราศี มังกรบ้างก็มาดูกันนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟัง ราศีมังกรคุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้ ผมอ่านเป็นภาพรวมอ่านเป็นพลังงานรวมๆนะครับ ก็ อาจตรงหรือไม่ตรงอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ผมอ่านในแนวของจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นเนี่ย รูปแบบการอ่านก็อาจจะแตกต่างนะครับ ก็อยากให้คุณเปิดใจนะครับ ลองรับอีกมุมมองหนึ่งในการอ่านไพ่ดูนะครับ ราศีมังกรเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าหลังวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ทิศทางชีวิตพลังงานชีวิตนะครับ หรือจะมีอะไรกระทบต่อตัวคุณบ้าง Eclipse in Sagittarius ครับ Grow Success after setback ครับ การเติบโตครับของตัวคุณ การเติบโตของชีวิต การเติบโตของเมล็ดพันธุ์นะครับ หลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวแย่ๆมาแล้ว คุณผ่านเรื่องราวหนักๆมาแล้วครับ ชาวราศีมังกร คุณอาจจะ ได้พบเจอกับสิ่งดีๆครับ หรือได้พบเจอกับโอกาสดีๆนะครับ ทิศทางใหม่กำลังเปิดออก การตัดสินใจกำลังเกิดขึ้นสำหรับคุณ Moon in Gemini ครับ ราศีเมถุน Indecision ครับ Should I stay or go แน่นอนว่ามันก็อาจจะเกิดเกิดการตัดสินใจขึ้นมา มันอาจจะเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องราวของทิศทางชีวิตต่อไป อาจจะเป็น มีการตัดสินใจครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นมานะครับ หลายหลายคนตอนนี้ก็อาจจะแบบรู้สึกว่า มันมันมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยน ตัวเองอยู่ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะเปลี่ยนคู่ อยากจะเปลี่ยน ไป หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง มันมีคำว่าเติบโตอะครับ แล้วมันมี indecision ขึ้นมา นั่นแสดงว่าสิ่งดีๆกำลังรอ คุณอยู่ในการ เปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ ชาวราศีมังกรนะครับ หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ Eclipse in Virgo ครับ ราศีกัน Choose duty and responsibility carefully ครับ Recognition มันคือการบริหารการบริหารจัดการ การวางแผนทิศทางชีวิต Choose duty and responsibility carefully เนี่ย บางคนนะครับ มันมันเป็นการ มันอาจจะไม่ได้เป็นการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงาน แต่มันคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ให้สมดุลมากขึ้น บางคนทำงานหนักนะครับ แต่ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิต ไม่ได้มีเวลาพักผ่อน ไม่ได้มีเวลาท่องเที่ยวทำแต่งานนะครับ มันรู้สึกว่าโหลดไป มันรู้สึกว่าเหนื่อยไป มันรู้สึกว่าเยอะไปสำหรับบางคนนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบตันๆนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าในไพ่ที่ขึ้นมาครับ มันอาจจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงนะครับในเชิงของรูปแบบชีวิตก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันครับชาวราศีมังกร สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือสิ่งที่อาจจะเข้ามาครับหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสโยกย้ายมีอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีมังกรบ้าง Five of Coins ครับ บางคนทำงานหนักแต่ได้เงินน้อยรายได้น้อยนะครับ แบบมันไม่คุ้มค่าจ้างอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนนะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณให้ไปแต่คุณได้รับกลับมามันน้อยอะครับ เนี่ยครับ เหมือนมันมีความรู้สึกขาดแคลน มันมีความน้อยอกน้อยใจ เหมือนมันน้อยอะครับ อืม ผมเลยรู้สึกว่าในไพ่ที่เชื่อมโยงกัน มันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะครับ อยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นบางคนอาจจะหยุดกิจการหรือเลิกกิจการของตัวเองไปเลยก็ได้ เพราะอาจจะรู้สึกว่ากำไรที่ได้มามันน้อยนะครับ แล้วคุณชักทุนอะไรต่างๆนะครับ Six of Cups ครับ Five of Cups ครับ เนี่ยครับ เหมือนสิ่งที่คุณให้ไป สิ่งที่คุณทุ่มเทไปอะครับ มันก็อาจจะได้กลับมาไม่คุ้มนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ Judgment โอเค Judgment คือการตื่นรู้ครับ คือการแบบ เขาเรียกว่า self awareness คือการ รู้ตัวทั่วพร้อมในตัวเองแล้วครับ อืม มาดูกันนะครับว่าทิศทางใดจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรบ้าง มี The Tower ครับ โอเค มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจริงๆทั้งหมดเลยนะครับ Queen of Coins ครับ แล้วก็ Bottom of the deck ของคุณเป็น The Star ความหวังนะครับของชีวิตเส้นทางต่างๆของชีวิตของคุณ แน่นอนว่าชาวราศีมังกรนะครับ คุณอาจจะมีความผิดหวังนะครับ เกิดขึ้นมาจากอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันยังมีโอกาสอื่นสำหรับคุณอยู่ มันยังมีทิศทาง ที่ดีสำหรับคุณอยู่ แน่นอนว่า grow การเติบโต indecision การตัดสินใจ recognition คือการปรับเปลี่ยนวางแผน ปรับกลยุทธ์จัดการอะไรต่างๆใหม่เนี่ย มันเข้ามาครับ อิทธิพลตรงนี้มันอาจจะบอกกับคุณว่า ลองมองให้ลึกถึง ปัญหานะครับ ลองมองให้ลึกถึงสิ่งที่คุณเจอ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าโอเคแหละ เงินมันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก ขาดแคลน เงินมันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกข์ เงินคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ มันเป็นพลังงานทั้งหมดเป็นพลังงานและพลังงานนะครับ มันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยนะครับ เชื่อมโยงถึงสิ่งที่คุณจะได้มาในอนาคตด้วยนะครับ ณ ตอนนี้ปัจจุบันของคุณเป็น Five of Coins เนี่ยคือ มีปัญหาทางการเงินนะครับ หรือจริงๆแล้วคุณมีเงินแหละ แต่คุณรู้สึกว่าตัวเองแบบ จน รู้สึกว่าไม่พอ รู้สึกว่ารายได้ไม่พอ บางคนอาจจะมีรายได้เยอะนะครับ เยอะในแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีก ดังนั้นผมรู้สึกว่าความพึงพอใจของแต่ละคนเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นมากๆ สำหรับชาวราศีมังกรผมรู้สึกว่า Six of Cups Tower ครับ Judgment เนี่ย แล้วก็ Five of Cups มันเป็นไพ่ของพลังงานของการปรับการเปลี่ยน เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนที่มุมมอง เปลี่ยนที่อารมณ์ของคุณนะครับ อย่าจมอยู่กับความทุกข์นาน อย่าจมอยู่กับความผิดหวังนานๆนะครับ เหมือนเขากำลังบอกกับคุณว่า ต้องลุกอะ เพราะว่าจริงๆผมรู้สึกว่าคุณมีศักยภาพหรือคุณมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ภายในแต่คุณแบบอาจจะมีข้อจำกัดในตัวเองก็ได้ อาจจะแบบเรื่องราวของอายุเยอะ อาจจะเรื่องราวของการศึกษาน้อย อาจจะเรื่องราวของความสามารถไม่มีหรืออะไรต่างๆ แต่มันมีทิศทางการเปิดออกของของโอกาสของคุณอยู่แล้วครับ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเช็คกับตัวเอง Judgment เนี่ย ถ้าคุณดูนะครับ ส่องกระจกแล้วก็ลองเช็คกับตัวคุณดูครับว่า คุณสร้างเงื่อนไขอะไรมาให้ชีวิตของตัวคุณบ้าง มันมีเงื่อนไขอะไรที่คุณแบบ เอามาทำให้ชีวิตของคุณอะ ไม่ได้ มีความสุขเท่าที่ควรจะเป็น The Star กับ Queen of Coins มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่ามันมีเงินเข้ามาไหม มันมีเงินเข้ามาแหละนะครับ มันอาจจะมีเงินจากการช่วยเหลือ นะครับ ก็ได้ ผมรู้สึกว่านะครับสิ่งที่ทำได้เลยนะครับ คือคุณต้องมาปรับที่พลังงานของตัวคุณก่อน ไม่ว่าคุณจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากวัดไหน ขอพรกับจักรวาลหรือจากอะไรก็ตาม พรนั้นมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ในเชิงของเทคนิคของกฎแรงดึงดูดหรือพลังงานอะสิ่งที่มันจะเข้ามาหรือพรใดที่มันจะเกิดขึ้นคือ คุณต้องปรับที่ตัวคุณให้อยู่ในคลื่นเดียวกัน อย่างเหมือนคลื่นวิทยุอะครับ vibration ก็คือคลื่นใช่ไหมครับ ผมชอบพูดเสมอว่าปรับให้อยู่ในคลื่นบวก คือถ้าคุณอยากจะฟังคลื่น เอ เอ็ม แต่คุณยังจูนตัวเองอยู่ในคลื่น เอฟ เอ็ม อะ คลื่นมันก็ฟังไม่ชัดใช่ไหมครับ คุณก็จะรู้สึกว่าแบบ เออ ทำไมแบบฟังไม่ได้ เพราะว่าคลื่นมันแตกต่างกันแล้ว ดังนั้นคุณอยากจะฟัง อ่า เอ เอ็ม คุณก็ต้องปรับตัวเองให้ไปอยู่ใน เอ เอ็ม เหมือนลืมหมุนพลังงานของตัวคุณให้ไปอยู่ในคลื่น เอ เอ็ม ให้ได้ นั่นแหละครับ เหมือนกัน คือถ้าคุณอยากจะได้อะไรอะครับ คุณก็ต้องหมุนคลื่นตัวคุณนะครับ ให้ไปอยู่ในสิ่งที่คุณอยากจะได้ครับ ในแบบนั้นเลยนะครับ คุณอยากจะมีคู่ที่ดี คุณต้องหมุนคลื่นหรือจูนคลื่นของคุณน่ะ ให้เป็นคนที่คู่ควรที่จะมีคู่ที่ดีก่อน คุณอยากจะมีเงินเข้ามา คุณอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ หรือคุณอยากจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า อ่า มีโอกาสต่างๆเข้ามาครับ ซึ่งแน่นอนมันมีโอกาสเปิดแล้วครับ แต่บางคนเนี่ยโอกาสเข้ามา บางคนไม่ได้คว้าไว้ บางคนไม่ได้เลือกไว้ บางคนแบบรู้สึกว่า ปิดช่องทางของโอกาสตัวเอง เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่เก่ง ตัวเองทำไม่ได้ หรืออะไรต่างๆเหล่านั้น แล้วก็จมทุกข์อะครับ แล้วก็เครียด สร้างเงื่อนไขต่างๆมาให้กับตัวคุณ ในลักษณะประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าไพ่ที่ขึ้นมาสำหรับชาวราศีมังกรหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนเนี้ย มันเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจ ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การตัดสินใจในครั้งนี้อ่ะ มันไม่ได้เพื่อใครนะครับ มันอาจจะเพื่อครอบครัวคุณ แต่คนที่ได้เลยคือตัวคุณ The Tower มาครับ มันคือคุณต้องออกจากโครงสร้างเดิมๆละ คุณต้องทำลายโครงสร้างเดิมๆของคุณนะครับ หรือ นิสัยเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆนะครับ พฤติกรรมเดิมๆ นิสัยเดิมๆเนี่ย ในความหมายของผมคือ ถ้ามันเป็นนิสัยของคุณที่ ทำให้คุณ ไม่ได้มีความสุขในชีวิต หรือไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต หรือไม่ได้บริการชีวิตของคุณนะครับ แต่คุณยังมีนิสัยนั้นอยู่ คุณยังมีรูปแบบชีวิตแบบนั้นอยู่อ่ะ คุณอาจจะต้องพัฒนาหรือฝึกนะครับ หรือเปลี่ยนมันก็ได้ครับ คือผมต้องบอกว่าดวงมันจะเปลี่ยนเนี่ย มันเปลี่ยนที่ตัวคุณหมดเลย คุณจะไปเปลี่ยนอะไรครับ ดวงมันคือจิตคุณอ่ะ คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนที่พลังงานนะครับ เปลี่ยนที่พฤติกรรมนะครับของตัวคุณ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโอเคแหละ โชคชะตานะครับ แบบ ดวงเนี่ย มันอาจจะถูกกำหนดมา แต่คุณนะครับ เวลาที่ดวงถูกกำหนดมาแล้วคุณเจอเรื่องราวแย่ๆนะครับ Tower Moment เนี่ย มันคือสถานการณ์แย่ๆ สถานการณ์ของความทุกข์ สถานการณ์ในเชิงของ turning point ละของชีวิตจุดเปลี่ยนแล้วที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณ คุณเท่านั้นที่เป็นคนเลือก แล้วคุณเลือกอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม คุณเลือกอย่างมีสติอ่ะ มันก็จะนำมาซึ่ง การเลือกที่มีคุณค่าหรือการเลือกที่ ทำให้คุณได้พบเจอกับชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นผมรู้สึกว่า The Star ใน Overall Energy นะครับ มันมี อยากให้คุณมีความหวัง แน่นอนว่าความหวังมันสำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันดูเป็นอะไรที่เพ้อเจ้อ มันดูเป็นอะไรที่ สำหรับบางคนเนาะผมรู้สึกว่าเขาก็อาจจะมองความหวังเพ้อเจ้อแต่ผมรู้สึกว่า ความหวังมันเป็นอะไรที่ เหมือนทำให้เราอะ มีแรงลุยต่อ ผมเชื่อครับผมเชื่อเสมอว่า ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะเราเชื่อมั่นในจักรวาลเชื่อมั่นใน ในสิ่งดีๆชีวิตของคุณดีแน่นอนนะครับแต่ส่วนใหญ่เรา เราเรารีบอะครับเรารีบที่อยากจะประสบความสำเร็จเราอยากได้อะไรมาเร็วๆนะครับเนี่ย โกรเนี่ยคือเหมือนคุณต้องเติบโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือการทำบางสิ่งบางอย่างหรือการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามในการเริ่มต้นใหม่มันย่อมยากเสมอแต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆคุณก็จะรู้เองนะครับคุณก็จะรู้เองว่าคุณต้องปรับคุณต้องแก้อะไรยังไงตรงไหนนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าคำแนะนำสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ หลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนนี้เนี่ย จะมีสิ่งดีๆใดนะครับหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง Sanctuary ครับ Take time out from the world, spend more time alone, meditate or go or retreat. Sanctuary มันคล้ายๆกับความสงบภายในนะครับ Take time out from the world คือการ เอาตัวเองออกมาจากโลก แล้วกลับมาสู่การทบทวนตัวเองกลับมาสู่เนี่ยการมองให้ลึกนะครับเห็นให้ลึกนะครับถึง จุดดีจุดเด่นนะครับของตัวคุณคุณจะต้องปรับจุดด้อยตรงไหนคุณจะต้องปรับแก้ไข เปลี่ยนแปลงตัวเองตรงไหนเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ พัฒนาอะไรตรงไหนเพิ่มเติมนะครับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานในธุรกิจของคุณเหมือนกันนะครับคุณจะต้องปรับตรงไหนถ้าคุณแบบรู้สึกว่า ธุรกิจของคุณเงียบค้าขายเงียบนะครับเออคุณจะต้องหาโปรโมชั่นหรือคุณจะต้องทำอะไรยังไงครับเพื่อให้ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นนะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นการเพิ่มช่องทางรายได้การเพิ่มช่องทางยอดขาย หรือนะครับการถ้าคุณแบบบางคนอ่ะ กำลังแบบ สมัครงานหรืออะไรต่างๆนะครับ คุณต้องเพิ่ม choice ตัวเลือกให้ตัวคุณเองนะครับเออก็ต้องเพิ่ม choice ให้มันมากขึ้นนะครับมันไม่ใช่แค่ choice เดียวแต่มันต้องเพิ่มหลายๆ choice ครับเพื่อเปิดโอกาส ให้กับตัวเองนะครับหรือเพิ่ม ตัวเลือกให้กับตัวคุณอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับถ้าคุณเลือกแบบ choice เดียวอะไรต่างๆแน่นอนครับมันโอกาสมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าพลังงานของคุณชาวราศีมังกรบางคนเป็นพลังงานของความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ผมรู้สึกว่า ถึงคุณจะน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาครับโชคชะตาของคุณมันไม่เปลี่ยนหรอกถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณนะครับ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรของคุณอีกนะครับ meditate or go or retreat เนี่ยคือการดูแลตัวเองและดูแลพลังงานของตัวคุณก่อนนะครับ หรือมันอาจจะเป็นพลังงานณตอนนี้เมื่อคุณปรับเมื่อคุณจูนพลังงานของตัวคุณให้มีความสุข ปรับคลื่นความถี่คลื่นความคิดของคุณให้ดีขึ้น แน่นอนครับ The Tower Moment มาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์นะครับ ให้คุณเนี่ยได้รับเป็น Queen of Coins ครับ มีโชคลาภ มีเงิน มีทอง มีความอุดมสมบูรณ์ เห็นช่องทางชีวิตต่อไปก็ได้ เพราะว่า The Tower มา มันมาหลังการตื่นรู้ มันมาหลัง Judgment น่ะ มันคือการตระหนักรู้อ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าเมื่อคุณตระหนักรู้ในตัวคุณและในทุกๆมิติ คุณจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณนะครับ แล้วก็มี circles ครับ Everything has its right time. Honor the circle of your body turn into the moon magic. Everything is had its right time เนี่ยผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันอยู่ ตอนนี้จังหวะเวลาของคุณ คุณอาจจะเจอปัญหา คุณอาจจะเจอวิกฤตการณ์ คุณจะอาจจะเจออะไรต่างๆก็ได้ ถ้าคุณดูนะครับ ที่ผ่านมามันมีแบงก์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาที่ล้มละลายหรือปิดกิจการ คุณคิดดูแบงก์ที่อยู่มา สี่สิบ ปี ร้อย ปีเนี่ย ยังเจอ การล้มละลายหรือเจอปัญหาต่างๆได้อะ คุณคิดว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาได้ไหม ผมรู้สึกว่า ประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้เรียนรู้อะผมรู้สึกว่าเขาน่าจะฟื้นขึ้นมาได้อะครับ ดังนั้นมันเป็นเหมือนวัฏจักรก็ได้ ผมบังเอิญไปเจอหนังสือเล่มนึงที่เขาบอกเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องราวของเศรษฐกิจโลกนะครับ มันมันเหมือนกี่ปีอ่ะมันจะเจอเหตุการณ์เชิงประมาณเนี้ยที่ธนาคารหรืออะไรต่างๆเนี่ย จะจะล้มนะครับ มันเหมือนเป็นจังหวะของการ ตื่นรู้ก็ได้ว่า เราควรลงทุนในอะไรหรือเราไม่ควรประมาทในชีวิตหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันมีช่วงจังหวะหรือเวลาเหมือนกัน ตอนนี้มันคือจังหวะเวลาของการที่คุณกลับมา กลับมา พักจิตพักกายพักใจ เป็นช่วงของการจำศีลของคุณก็ได้ เป็นช่วงของการแบบอยู่กับตัวเองจริงๆเพื่อจะตัดสินใจต่อไปยังไงนะครับดังนั้นสมาธิคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณมากในช่วงนี้ การตั้งคำถามกับตัวคุณเอง การอยู่กับลมหายใจของตัวคุณ การอยู่กับคลื่นที่ดี การอยู่กับคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ การอยู่กับคนที่มีพลังงานบวกมากกว่าคุณน่ะจะช่วยคุณได้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันจะมีจังหวะโซโคตรงเนี้ยมันคือวงกลมใช่ไหมครับ คุณอาจจะอยู่จุด ล่างอยู่ตอนนี้ของชีวิต แต่ พลังงานมันก็จะหมุนต่อไปไปอยู่จุดที่สูงสุดก็ได้ เมื่อคุณอยู่จุดสูงสุด คุณอาจจะลงมาอีกก็ได้ แต่เมื่อคุณอยู่จุดสูงสุด คุณลงมาแล้วอะครับ คุณรู้แล้วว่าวิธีอยู่ในจุดสูงสุด วิธีที่จะสร้างความสุขของคุณ วิธีที่จะสร้างเงินให้มันมากขึ้นของคุณคืออะไร คุณลงมาได้ไม่นานหรอกครับ แล้วคุณก็จะก็จะขึ้นไปต่อนะครับ ดังนั้น The Star ครับ ขอให้คุณก็ยังเชื่อ ขอให้คุณยังมีความหวัง ผมก็ต้องบอกได้แค่นี้ครับ ผมคือหน้าที่ให้กำลังใจหรือให้แนวทางให้กับคุณ คุณก็ต้องมีความหวัง สิ่งที่คุณทำได้ก็คือการให้กำลังใจกับตัวเองนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีมังกร ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ